ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการ อ่า ตั้งค่าสินค้านะคะ ขายในราคาแบบขายหน้าร้าน อ่า ราคาสมาชิกค่ะ แล้วก็เป็นราคาส่งนะคะ เริ่มแรกเนี่ย อ่า สร้างสินค้ามานะคะ อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างค่ะ อ่า ยกตัวอย่างเป็นสินค้าตัวนี้นะคะ อ่า ขายหน้าร้านเนี่ยค่ะ จะขายอยู่ในราคาที่ ห้าสิบ บาทนะคะ จากนั้นเนี่ย อ่า ราคา โปรโมชั่นหรือเป็นเพิ่มราคาขายเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เป็นการเพิ่มอีก อ่า สามชิ้น หนึ่งร้อย บาท อย่างนี้นะคะ ค่ะ อ่า ในระบบ Android เนี่ยค่ะ ในการตั้งค่าราคาสินค้านะคะ ต้องกดบันทึกก่อนหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นถึงจะมาทำในราคาสมาชิกได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูในราคาสมาชิกนะคะ ค่ะ การตั้งค่าสมาชิกนะคะ ในราคาสมาชิกเราตั้งไว้ที่อยู่ สี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งชิ้น ทีนี้ราคาสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็คือถ้าเป็นราคา สามชิ้น อ่า ในราคา ยี่สิบ บาท อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ อ่า กดบันทึกไป จากนั้น อ่า เรามารีเช็คอีกทีค่ะ ในหน้า ใน ขออนุญาตค่ะ ในหน้าร้านนะคะ จะเป็นราคา หนึ่งชิ้น ห้าสิบ บาท สองชิ้น หกสิบ บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่า หน้าร้าน แล้วก็ในดู ดูในราคาสมาชิกนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ บาท สองชิ้น สามสิบ บาท สามชิ้น ยี่สิบ บาทนะคะ จากนั้นเรามาตั้งค่าที่ อ่า ลูกค้าค่ะ เพื่อเป็นการผูกให้ลูกค้าอยู่ในราคาสมาชิกได้นะคะ ค่ะ เริ่มต้นก็คือเข้ามาที่ฟังก์ชันลูกค้านะคะ จากนั้นเข้าที่ตั้งค่าหรือตัวดินสอตรงนี้นะคะ อ่า เริ่มต้นก็คือเพิ่มกลุ่มลูกค้าสมาชิกนะคะ ในกรณีที่เรามีกลุ่มลูกค้าสมาชิกอยู่แล้ว เราก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้ค่ะ อ่า ยกตัวอย่างค่ะ อ่า เป็นสินค้า วาย นะคะ จากนั้นก็กดบันทึกไปค่ะ ค่ะ อ่า ในตัวระบบของ Android นะคะ การสร้างกลุ่มเนี่ย เราต้องมาแก้ไข เอ่อ เพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ อ่า กดบันทึกอีกครั้งนะคะ จากนั้นเลือกกลุ่มสมาชิกได้เลยค่ะ กดบันทึกอีกครั้งนะคะ ตกลงค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเรามาลองทดสอบการขายนะคะ เมื่อสักครู่เราได้ อ่า ทดสอบตัวราคาสินค้าตรงนี้ไป รา ราคาแรกเนี่ย หนึ่งชิ้น อันนี้ราคาหน้าร้านนะคะ ราคาแรก หนึ่งชิ้น ห้าสิบ บาท สองชิ้น สามสิบ บาทนะคะ สามชิ้น ค่ะ ก็จะอยู่ในราคาที่ สามสิบ บาทนะคะ จากนั้น ถ้าเป็นระบบราคาสมาชิกนะคะ เราก็สามารถเลือกในฟังก์ชันลูกค้าตรงนี้ได้ เลือกลูกค้าท่านนี้นะคะ ค่ะ ในราคาสมาชิกก็จะแจ้งได้เลยว่าเป็นราคา หกสิบ บาทแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ การตั้งค่าเซตราคาสมาชิก ราคาหน้าร้าน ราคาส่งก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ